มาค่ะทุกคนมาแล้วกับบทบาทเงือกสาวมีนานุชรีบนี้หัวใจมีเธอ <laughs> แอบไปดูลุคแอเรียลมาแล้วจริงๆอ่ะเครื่องสำอางสีสันชีจะไม่ได้เยอะมาก มีความแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ หล่อนทำแบบนั้นไปทำไม ตอนช่วงแรกๆก็สงสารชีอยู่เหมือนกันนะ ชีโดนด่าเยอะมากอ่ะ แต่มันก็จะมีความที่แบบน้องก็จะมีเม็ดมั่นขึ้นมานิดนึง แต่รู้สึกว่าแบบ what she can be her that mean I can be her too. Let's go. If you wanna be loved, just be yourself.
Baby, what are you doing? You just got up.
I'm watching The Little Mermaid, baby. They're gonna have the new one in the cinema. I have to get ready.
<laughs>
<laughs> Look at the star. Isn't it neat? อุ้ยแกเมื่อเช้าดูหนังและอินเวอร์เพราะว่าเดี๋ยวหนังแบบ live action เขาจะเข้าโรงแล้วดิฉันเนี่ย ก็เลยเตรียมตัวด้วยการดูแบบเวอร์ชันแอนิเมชันมาก่อนเลยเป็นไงเสียงได้ปะคะ แอบพอได้ปะแบบเงือกเงือกน้อยเสียงสวย นิดนึงนะคะ เขินมากเสียงแย่มากนะคะ คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนนั่นเองถึงแม้ว่าเสียงจะไม่ได้แต่เขาบอกว่าผิวได้แน่นอนค่ะ โลชั่น Mermaid Gemela Disney Body Lotion Collection Disney Princess น่ารักมาก มีหลากหลายตัวละครนะคะ กลิ่นเนี่ยจะแตกต่างกันไป วันนี้ดิฉันมาในท้องเรื่อง Ariel ก็เลยหยิบน้อง Ariel มาใช้ เป็นกลิ่น Blossom Shoe หอมมากทาให้ดูเลย อุ้ยดิฉันก็กดมาเยอะทาปุ๊บผิวนุ่มชุ่มชื่นปั๊บดูผิวได้เลยนะคะ ที่สำคัญกลิ่นหอมติดผิวไปทั้งวันเลยจ้า บอกเลยว่าเสื้อผ้านี่คือหอมติดไปหมดนั่งตรงไหนหอมตรงนั้นโซฟาเบาะรถยนต์หอมฟุ้ง กลิ่นนี้เขาจะเป็นกลิ่นหอมแบบดอกไม้ผสมเบอร์รี่ เป็นแบบ feel ร่าเริงรักการผจญภัยรักเสียงดนตรีวู้จะว่าไปชีก็เหมือนไอตามเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าฉันเป็นเจ้าหญิงเป็นนางเงือกเป็นแอเรียลฉันจะเป็นแอเรียลที่แรดเชื่อป่ะเชื่อป่ะฉันจะไม่แบบเจ้าชายฉันจะแบบ เจ้าชาย <laughs> แอบกระซิบนิดนึงนะ ว่าตัวเนี้ยกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนแบบแบรนด์ counter brand ใบ้ให้ว่าตัวย่อจมชบอซ้ำไปหาดูเองจมชมาจากอะไร เจมเมล่าเนี่ยคะสมัยก่อนจะซื้อเนี่ยโน้นต้องบินไปเกาหลีไปพงไปพีไปสั่งแม่ค้าพีแต่สมัยนี้ไม่ต้องละจ้าเขามีในไทยแล้วค่ะ เมื่อกี้เราร้องเพลงใช่ไหมคะ แอบมีคำศัพท์เลิศๆมาบอกกันเนอะพูดถึงไอตาเนี่ยก็ต้องแบบแปลเพลงนิดนึง มันจะมีท่อนเมื่อกี้ที่เราร้องว่า who sis and what sis galore นะคะ คือมันแอบเป็นศัพท์ที่ไอตาก็ไม่รู้จักนะไอตาก็ไปหามา who sis and what sis ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็แบบคนโน้นคนนี้ไอ้นั่นไอ้นี่ เหมือนเป็นการไม่เจาะจงอย่าง who sis คือคนโน้นคนนี้แต่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครคนไหนชื่ออะไรเหมือนแบบคนโน้นคนนี้เยอะแยะ what sis แปลว่าแบบไอ้โน้นไอ้นี่ไอ้นั่นอะจริง ๆ คือแบบแปลว่าสิ่งของสิ่งของหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นสิ่งของสิ่งไหนแบบนู่นนี่นั่นชิ้นนู่นชิ้นนี้ชิ้นนั้น เออ galore แปลว่าเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้ ก็คือในเพลงเนี่ยในท่อนประมาณเนี่ยเขาพูดว่าแบบเออแอเรียลเนี่ยคือมีสิ่งของมีนู่นมีนี่อ่ะคือก็ชีเป็นเจ้าหญิงเนาะพ่อก็ spoil เนาะของนู่นของนี่ไหนจะคอลเลกชันของที่นางเก็บมาจากพวกเรืออับปางอีกนางก็บอกว่าสิ่งของพวกนี้นางมีเยอะแยะมากมายเลย เออ แล้วก็ท่อนต่อไปนางก็จะร้องว่าแบบ แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นนั่นก็ไม่ได้สำคัญ เออ นั่นแหละ แอบมีคำศัพท์มาบอกกันอีกจ้าอ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวที่จะเป็น mermaid เวอร์ชันในตากันค่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อนจะไปแต่งหน้าการในตาขอบำรุงผิวก่อนนะคะ แอบไปดูลุคแอเรียลมาแล้วจริงๆอ่ะเครื่องสำอางสีสันชีจะไม่ได้เยอะมาก คือความ feel เจ้าหญิงดิสนีย์เนาะนางจะไม่ได้แบบว่าเออฟาดเป็น drag อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของงานผิว โดยเฉพาะด้วยความที่แบบเออชีอยู่ในน้ำอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะให้ผิวชีดู มีความชุ่มชื้น มีความชุ่มฉ่ำดูแบบ glow glow นะคะ งานผิวก่อนแต่งหน้าเลยสำคัญมากๆ แต่จะเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเลยมาสน้ำตบคุณหมอนะคะของ Banobagi Banobagi Treatment Mask สูตร Overall Trouble Skin สูตรนี้เนี่ยช่วยฟื้นฟูผิวที่โดนแดดสะสม ล่าสุดดิฉันเพิ่งไปเกาะล้านมาจ้ะโดนแดดสะสมเวอร์คือเหมาะมากนะคะ แต่เอาจริงๆนะไม่ต้องไปเที่ยวไม่ต้องไปทริปคนไทยอ่ะมันโดนแดดอยู่แล้วทุกวันเว้ย สูตรนี้เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนหลังใช้เนี่ยผิวจะดูฉ่ำๆ glow glow ใช้ตอนหลังอาบน้ำผิวหมาดๆแบบนี้เลย อาบน้ำเสร็จปุ๊บ ทาได้เลยทุกคน เวลาเทเนี่ยนะคะ ใช้ปริมาณเท่าเหรียญ10นะคะ ทาให้ทั่วหน้านะคะ แล้วก็คอจัดไปค่ะ คอ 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 อุ้ยเราจะได้มีแบบลูกคอแบบ Ariel in this world อะไรอย่างงี้เหรอ เอ้ยทำไมมันฟังดูลูกทุ่งวะ <laughs> จากนั้นดิฉันจะใช้มาสสูตรคุณหมอค่ะ ของบาโนบากินี่แหละสูตร Wake Up and Cooling เป็นสูตรที่ฉันใช้บ่อยมาก และชอบมากบอกเลย ใช้ 15-20 นาทีบอกเลยนะคะว่าตื่นตื่นทั้งคนทั้งผิว นี่ แปะเข้าไปเลยเป็นการเตรียมผิวก่อนไปแต่งหน้าของเรา สูตรนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแบบไปตาก่อนนอนหรือว่าแบบแล้วแต่เลย แล้วแต่เหอะอยากใช้ตอนไหนก็ใช้เอาที่สะดวก ที่ตาชอบสูตรนี้มากก็คือเขามีความเย็นๆนะคะปลุกผิวให้ผิวแบบสดชื่น ผิวก็ตื่นคนก็ตื่นนะทุกคนแล้วความเย็นเนี่ยจะทำให้รูขุมขนดูกระชับแต่งหน้าก็ดูสวยจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาร์กไว้ 15-20 นาทีเจอกัน ครบ 20 นาทีจ้ะแอบไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วเรียบร้อย มาร์กหน้าเสร็จหน้าก็จะนุ่มชุ่มชื้นดูใสฉ่ำแบบนี้เลย Speaking of การดู The Little Mermaid ในวัยแบบ 30 กว่านะ พอมาดูในยุคนี้ตอนนี้มันเอะหลายสิ่งมากทุกคนมันมีความแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ หล่อนทำแบบนั้นไปทำไม อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไอตาเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับ The Little Mermaid โดยเฉพาะเวอร์ชัน Live Action ที่เป็นกระแสแบบร้อนแรงมากนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราเก็บของแล้วเราไปที่สตูกันเลย เราไป ฟาดหน้าผมนมโพกกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาแล้วกับบทบาทเงือกสาวมีนานุชรีบนี้หัวใจมีเธอ เก่ามากแก เก่ามากเด็กงงไปเลยนะคะ มาเงือกสาว The Little Mermaid นะคะ แต่ถ้าถามว่าลุควันนี้จะเป็นแบบต้นฉบับเลยไหม หรือว่าจะเป็นเงือกสาวแบบที่เหมือนในหนัง Live Action ไหมก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ดูไว้ว่าวันนี้จะเป็นแบบเน้นงานผิวสวยๆ glow glow ผิวชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ feel แบบเราเพิ่งผุดตัวดันขึ้นมาจากโขดหินหน้ายังชื้นน้ำอะไรแบบนั้นนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าลุคในวันนี้จะเป็นประมาณไหนนะคะไอตาแอบลงคอนซีลเลอร์บางจุดไปคือช่วงหลังๆเนี่ยแต่งหน้ารู้สึกว่าลงคอนซีลเลอร์ไปก่อนรองพื้นนั้นมันสวยมาก แต่ว่าจริงๆรองพื้นที่เราจะใช้มันก็เลิศนะขออนุญาตใช้รองพื้นเป็นตัวนี้แล้วทำไมต้องขออนุญาตคะใช้รองพื้นตัวนี้เลยค่ะเจ้านาง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตาเลือกมาว่ามันเหมาะกับคอนเทนต์นี้เลยเหมาะกับลุคนี้เพราะว่าอยากได้ความปกปิด แต่ไม่อยากให้ผิวมันดู matte เกิน อยากได้ปกปิดแต่ยังสวยนะฮะ เจ้านาง Radiant Skin Foundation SPF 30 PA บวกบวกบวกส่วนตัวไอตาเนี่ยใช้เป็นเบอร์ 03 Classic Tan สำหรับผิวเข้มของเขานะคะ ดิฉันก็ใช้ตัวนี้มาแบบหลายวิดีโอแล้ว แล้วก็ยังใช้อยู่ใช้ตลอดไป ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้น favorite ของไอตาปีที่แล้วด้วย แล้วก็ปีก่อนหน้านั้นด้วยแก คือเขาครองตำแหน่งนั้นว่าไม่รู้ว่าปีนี้ 2023 จะยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะคะไอตาใช้เบอร์ 03 นอกจากแบบหลอดที่ไอตาใช้นะ เขามีแบบซองด้วยนี่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะก่อนเขาออกแบบหลอดอะเขาออกแบบซองมาก่อน นี่ว่าของฟิลขายดี นี่ก็แอบแบบอยากให้เขามีไซส์ใหญ่เขาก็ทำแบบหลอดมา แต่นี่รู้สึกว่าใหญ่ได้มากกว่านี้ไหมพอดีแบบใช้ทุกวันค่ะสามารถไหมอันนี้ก็แอบส่งเสียงถึงทางแบรนด์นะคะ เดี๋ยวจะเกลี่ยทั่วหน้าให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเกลี่ยครึ่งหน้าของไอตานะคะข้างนี้ก็จะมีความเหลืองขึ้นนิดนึงปกปิดขึ้นมานะคะ แต่ว่าเขายังมีความแบบวาวๆบนผิวนิดหน่อยเนาะให้ผิวดูมีมิติอย่างเป็นธรรมชาตินั่นเองค่ะ อันนี้เกลี่ยเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุมมันได้ดีนะ ด้วยเทคโนโลยี Silky Soft Dry Powder Finish เนี่ยนะคะ เขาจะดูเป็นงานผิวนะ ไม่ cakey ไม่หยาปกปิด แต่ว่าดูบางเบานั่นเองค่ะ แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยเบาแนบสนิทเหมือนผิวเราจริงๆ ไม่ได้รู้สึกหนักๆหนาๆเตอะๆเลย เขาก็ถึงได้เป็น รองพื้นที่สุดแห่งปีของดิฉันยังไงล่ะคะเนี่ยที่แต่งวันนี้เพราะว่ากระแสแบบ Little Mermaid มาเวอร์มาแรงจริงๆมาตั้งแต่เปิดกองเปิดกล้องมาจนแบบวันนี้หนังเข้าแล้วก็ยังมาแบบเต็มๆไม่หยุดนะเพราะว่ากระแสมีแบบหลายด้านมากเวอร์เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์นะต้องออกตัวก่อนเลยนะคะว่าสำหรับนักแสดงสาวของเขาน้องฮอลลี่ไม่รู้ว่าออกเสียงว่าฮอลลี่หรือเปล่านะก็เป็นเด็กปั้นของบิยอนเซ่เนาะในบทบาทนักร้องอ่ะเขาทำได้ดีมากทุกคนคือเสียงใสเสียงเล็กๆของฉันแบบนั้นเลยแต่ว่าส่วนตัวแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรแล้วแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบแฟนดิสนีย์แบบจ๋าๆ 100% ที่เราเสียเงินที่เราแบบอะไรขนาดนั้นคือเราก็ดูถามว่าหนังดูไหมการ์ตูนดูไหมดูก็ติดตามแต่ก็รับรู้ได้ว่าก็จะมีกระแสนิดนึงว่าแบบบางคนคือชอบบางคนก็คือไม่ชอบบางคนรู้สึกว่ามันไม่เข้าบทอะแม่มันไม่ใช่เพราะว่าในเรื่องมันต้องคือต้องผมแดงต้องผิวขาวต้องแบบ Caucasian หรืออะไรใดๆนะแต่ก็ไม่ได้สนใจนะตรงนั้นนะตอนช่วงแรกๆก็สงสารชีอยู่เหมือนกันนะชีโดนด่าเยอะมากอะแต่มันก็จะมีความที่แบบน้องก็จะมีเม็ดมั่นขึ้นมานิดนึง <laughs> ที่แบบมีการตอบโต้นิดหน่อยอะแต่รู้สึกว่าถ้าน้องไม่ตอบโต้จะดี <laughs> คนก็ยิ่งเกลียดไปอีก นั่นแหละตอนนี้คือกระแสมันก็เลยแบบมีทั้งความแบบชอบความไม่ชอบก็เลยยิ่งทำให้อยากดูเพราะว่าดู trailer แล้วดูดีนะดูดีกว่าที่คิดเลยดูดีมากตื่นเต้นอยากเห็นค่ะอย่างตัวแบบหลักๆเจ้าคุณพ่อเจ้าเออร์ซูล่าก็คือเหมือนแบบต้นฉบับเลยก็คือน่าสนใจคือทำแบบอุ้ยแล้วเอฟเฟกต์อุ้ยดีแล้วผมน้องก็คือเป็น dreadlock หรืออะไรก็ตามที่อยู่ในน้ำแล้วคือมีความแบบเคลื่อนไหวดีแต่สิ่งหนึ่งที่ตาเห็นจากใน live action เนี่ยนะคะตารู้สึกว่าการแสดงมันดูไม่เป็นการ์ตูนเว้ยการแสดงมันดูเป็นคนเว้ยแล้วเสียงที่ฮอลลี่พูดจริงๆก็ไม่ได้เสียงเล็กไม่ได้เสียงใสเหมือนเวลาร้องเพลงเวลาร้องเพลงก็อาจจะ Paris well อย่างนี้ได้แต่เวลาพูดเขาไม่ได้แบบเสียงเล็กก็เลยรู้สึกว่ามัน relate มันรู้สึกว่ามันแตกต่างออกไปส่วนตัวเนี่ยชอบอะไรที่มันแบบแตกต่างออกไปเพราะว่าเรารู้อะว่า The Little Mermaid เรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วมันจบยังไงก็คาดหวังว่าเขาอาจจะมีแบบอะไรเล็กๆเปลี่ยนแปลงในเรื่อยแต่ไม่รู้นะว่าแบบคนที่เป็นแฟนคลับมากๆแฟนคลับดิสนีย์อาจจะแบบฉันไม่อยากให้เปลี่ยนฉันอยากให้มันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนตัวของไอตาถ้าเปลี่ยนหน่อยก็ดีนะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะถ้าเกิดแบบใครคิดเหมือนหรือว่าต่างกับไอตาเนี่ยก็เมาท์มอยกันได้เนาะว่าแบบแต่เราว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยตารู้สึกว่าภาคการ์ตูนเราก็ดูกันมาแล้วการ์ตูนมันก็มีตั้งหลายภาคมาแล้วอะถ้ามันจะเหมือนเดิมมันก็อาจจะแบบเหมือนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือดิสนีย์เนี่ยไอตาก็ดูนะแต่ว่าไอตาได้มาดูตอนที่ไอตาโตแล้วพอดูแอเรียลปุ๊บเรารู้สึกว่าอ๋อมันก็สนุกดีนะแต่ว่ามันไม่ relate มันไม่ใช่เราเพราะว่าคือหนึ่งเขาก็ต้องผิวขาวและไม่ค่อยโดนแดดอะไรเงี้ยผมก็แดงและคือเราเป็นคน Asian น่ะสิ่งเดียวที่เราจะจินตนาการออกได้ก็คือมู่หลานเท่านั้น <laughs> เด็กเอเชียอย่างเรากูเป็นมู่หลานตลอดไปกูไม่สามารถเป็นเจ้าหญิงอื่นได้เลยแต่พอมี trailer สั้นตัวเนี้ยออกมาพอเป็นน้องฮอลลี่อ่ะถึงแม้ว่าโอเคเขาเป็นแบบคนดำเนาะเขาไม่ได้เป็นชนชาติเดียวกันกับเราอะแต่รู้สึกว่าแบบเว้อ She can be her. That mean I can be her too. Like I can be any Disney princess I want. คือมันทำให้รู้สึกว่าอีดอกมันมี possibility ต่อให้นักแสดงคนนั้นน่ะไม่ใช่ฮอลลี่ ต่อให้เป็นคนอื่น มันมีความรู้สึกที่เหมือนแบบเราเป็นคนที่ตัวเล็ก เราเป็นคนที่แบบไม่สวยเท่าเขาไม่เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันมีแบบคนที่มาหยิบยื่น possibility ตรงนี้ให้อะมันก็เลยทำให้คนอย่างเรารู้สึกว่า เออมันเป็นไปได้เนาะตามันแรงไปป่ะ <laughs> อันนี้แต่งเป็น mermaid เหมือนเป็นเออร์ซูล่าจริงๆนี่ดอกคือไม่นึกว่าสีนี้มันจะแรงขนาดนี้ แต่ก็นั่นแหละ แต่ก็รู้สึกว่าบางทีมันก็คือทุกๆ ครั้งของการปิดประตูบานหนึ่งอะมันเป็นการเปิดประตูบานหนึ่งเขาเลือกที่จะปิดประตูบานฐานแฟนคลับไปอะแน่นอนมันจะมีแฟนคลับใหม่ๆ อย่างไอตาเนี่ยถือว่าเป็นแฟนคลับใหม่ๆ แต่มันเป็นการปิดประตูบานฐานแฟนคลับที่แฟนคลับอาจจะแบบ แอเรียลที่ฉันคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นเรื่องของการ take risk ว่ามันจะ work หรือมันไม่ work ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็รอดูในโรงภาพยนตร์ แต่จากที่ตาเป็นคนที่ดูดิสนีย์บ้างในหลาย ๆ เรื่องที่แบบกระแสดี ดูแบบคำวิจารณ์ดีก็ไปดูอันไหนไม่ดีก็ไม่ดูอ่ะ จากเรื่องเนี้ยที่แบบกระแสมันเยอะมากดราม่ามันเยอะมากก็ทำให้รู้สึกว่าจะไปดูเพราะอยากรู้มันจะดีหรือไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นแบบ ก็จะเป็นแบบวาวๆฉ่ำๆมางานปากของเราเป็นเงือกอยู่ในน้ำเนี่ยปากต้องฉ่ำสุดและคิดว่าการลงน้ำตลอดเวลาต้องติดทน ถ้าเป็นลิปไม่ติดทนนะคะ ลงน้ำเนี่ยว่ายน้ำอยู่ 3 วัน 4 วัน 5 วัน ไม่อยู่แน่นอนดิฉันขอใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Beneficial Juicy Glow Watery Lip Tint ค่ะ ตัวนี้เป็น lip tint ที่ติดทนมาก สะเทินน้ำสะเทินบกอยู่บนบก ขึ้นไปหาเจ้าชายหรือจะอยู่ในน้ำดำน้ำเล่นกับ flower กับ Flounder <laughs> ดำน้ำเล่นกับ Flounder เรียกว่าชาวเงือกทุกคนต้องมีเขามากัน 5 สีนะคะ แต่สีที่ตา pick วันนี้จะเป็นสี 02 Grape โทนชมพูม่วงนะคะ เดี๋ยวลองทาสีนี้ก่อนแล้วตาอาจจะเติมข้างในเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ปากดูแบบมีมิติ นี่อันนี้คือ 402 Grape นะคะ แล้วตาจะใช้สี 05 Watermelon นะคะ เป็นสีแดงไวน์เติมข้างใน เพราะว่าแอเรียลเนี่ยจริงๆ อายุ 16 เองนะ ยังไม่บรรลุเลย จะสารแหน่ตกหลุมรักผู้ชาย อยากได้เขาดูรู้เลยแอเรียลว่ะลัคนาราศีมีน เห็นผู้ชายปุ๊บ จะไปหนีตามเขาแล้ว
เหมือนใครนะ
ลัคนาราศีมีนนะตัวดีบอกเลย เจอผู้ชายปุ๊บโอ๊ยจะแต่งงานกับเขาอะไรอย่างนี้เลย ดิฉันเองค่ะ และถ้ามานั่งคิดดูนะ ถ้าเราจะต้องขายสิทธิ์ขายเสียงเพื่อที่จะมีขาไปหาเจ้าชายอะเราจะขายไหม เราก็คงไม่ขายหรอก เพราะเราก็อยากจะใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเรา อ๋อไม่ใช่คนละเรื่อง อันนั้นเรื่องเลือกตั้งนะคะ กิ๊บหายไปไหนละอุ้ยมันหลุดไปเองแล้วเหรอ ถ้าเป็นดิฉันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าล่าสุดเดี๋ยวจะเปิดอะไรให้ดู ข่าวล่ามาแรงล่าสุด ได้ข่าวว่านี่คือชาวเงือกใต้น้ำเฮ้ย แก ถ้าชาวเงือกปังขนาดเนี้ย ไม่ต้องขึ้นบกก็ได้ เจ้าชายอะไรกูไม่เอา กูอยู่ กูมีคีบ เออร์ซูล่าก็คือปิด job ดิฉันก็เป็นนางเงือกล่านๆอยู่ข้างล่างต่อไปค่ะ ถ้ามันจะเลิศขนาดนี้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นคือด้วยความที่เนื้อเรื่องมันก็แบบมันเป็นเกี่ยวกับความรักโรแมนติกเนาะเขาก็พูดถึงแบบความรักอันเป็นนิรันดร์รักแรกพบแล้วก็คืออยู่กันเป็นนิรันดร์แต่คือในชีวิตจริงเราไม่รู้เลยอีเจ้าชายนี่มันจะดีหรือเปล่าวะเราก็คงไม่เสียความเป็นตัวเองเพื่อเขาขนาดนั้น
ท้าภัยยังรักกับนางเงือกได้เลย
ถูกไม่ต้องมีขายังรักกันได้บอกเลยว่าเรื่องการสมสู่ของเราอ่ะคนไทยนะแต่งได้พิสดารกว่าเขาเยอะ ลิงกับป่ายังมีแบบมัจฉานุได้คิดดูเรื่องบอกเลยว่าการแต่งนิยายคนไทยอ่ะแบบข้ามสายพันธุ์กันเวอร์แบบสนุกสนานเผลอๆมี3คน4คนอุ้ยที่สุด <laughs> ก็อยากรู้เหมือนกันว่า The Little Mermaid Live Action 2023 เนี่ย เขาจะออกมาในรูปแบบไหนเมื่อกี้พี่เมย์บอกว่ามันจะดีถ้าทางดิสนีย์อ่ะไม่เซอร์ไพรส์แรงเกินเข้าใจปะถ้ามีการบอกว่าเวอร์ชันนี้เราจะทำที่แตกต่างออกไป แต่พอแบบประกาศว่ามันจะเป็น live action น่ะแล้วแบบตัวแสดงมันต่างมาก คนมันตกใจแล้วคนมันแบบมัน stun มันติดคริไง คือคุณ damage แรงเกินในพวกแบบแฟนคลับเขาก็แบบเฮ้ยอีดอกแล้วกูซื้อของมึงมาหมดเสียเงินเป็นแสนเป็นล้านน่ะ อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ใครไปดูหนังมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงประทับไม่ประทับคอมเมนต์บอกกันได้ ดิฉันก็ตอนนี้ก็ใจมาแล้วใจมาแต่ว่าเราก็รอดูในหนังเนาะว่าแน่นอนว่าถ้ามันไม่เลิศกูก็ด่าค่ะบอกเลยถ้ามันไม่เลิศไม่ปังนะ ก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลุคเงือกน้อยเงือกสาวนะคะเงือกไม่น้อยหรอกของดิฉันก็อายุ31แล้วเงือกสาวอายุ31นะคะเงือกแบบเงือกรั่นๆอย่างดิฉันเนี่ยก็จะไปหาชาวเงือกแล้วค่ะไม่คงไม่ขึ้นบ่งขึ้นบกแล้วเจ้าชายอะไรไม่แคร์หรอกค่ะ ไปแล้ว bye In this world <laughs> หลุดเฟรมไปอีก <laughs>
If you wanna be
Just be yourself. แกดูนะบล็อกเกอร์100 ล้านนี่ ดูในกระจกขาตั้งมือถือค่ะ เบื้องหลังการทำงานแกก็ง่ายๆปะฉันชอบแบบคลิปแบบอะไรที่มันเป็นแบบ feel ง่ายๆ สบายๆ มีความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขินจัง